สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่รวบรวมรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบจัดเต็มและฟีเจอร์เด็ดๆที่คุณไม่ควรพลาดสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Ford Ranger Sport ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง Ford Ranger Sport สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้ดูบึกบึนสปอร์ตและดุดันมากยิ่งขึ้นโครงสร้างโดยรวมยังคงความแข็งแกร่งแต่เพิ่มเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่พร้อมโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวเสริมด้วยกันชนหน้าที่ออกแบบให้รับกับตัวรถด้านข้างอย่างลงตัว ด้านหลังของตัวรถก็มีการปรับดีไซน์เช่นกัน ด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ฝากระบะท้ายที่เพิ่มลูกเล่นให้เปิดปิดง่ายขึ้น และกันชนหลังที่รองรับการใช้งานจริงอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านของขุมพลัง Ranger Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร EcoBoost Turbo ที่ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดมากพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยม รวมไปถึงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Selectable ซี ดับเบิลยู ดี ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามลักษณะของถนนหรือเส้นทางที่คุณใช้งาน ภายในห้องโดยสารก็ถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้ในคอนโซลกลางและเบาะนั่งเป็นวัสดุเกรดพรีเมียม พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบสัมผัส ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง และช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี หอลายจุดระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระซ้ายขวาเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน มีทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคัน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่ทางไกลเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้คุณจอดรถในที่แคบได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ Ford ยังใส่ใจในเรื่องของความสามารถในการบรรทุกและลากจูง Ranger Sport สองพันยี่สิบหก รองรับการลากจูงได้มากถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมพร้อมระบบ Trailer Sway Control ที่ช่วยให้การลากพ่วงปลอดภัยมากขึ้น ความสูงใต้ท้องรถที่มากพอจะลุยเส้นทางขรุขระหรือขึ้นเขาได้อย่างไม่มีปัญหา สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Ford Ranger Sport เป็นกระบะที่เหมาะกับทั้งคนเมืองที่ต้องการความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย และผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยหรือใช้งานหนัก ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่ตอบโจทย์และความปลอดภัยครบครันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในปีนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นต่อไปของเรา ขอบคุณที่รับชมครับ